สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ อัปเดตหลังฝนตกหนักเมื่อคืน ตั้งแต่ตีสองยันตีห้า หนักมาก หยอดทันไหม จะพาไปดู หยอดทันไหม ผู้บ่าว กรีดสอง กรีดสองที่ เสียใจค่ะ หยอดไม่ทันค่ะ เสียใจด้วยนะคะ หยอดน้ำกรดไม่ทันค่ะ ไม่ทันค่ะวันนี้ เพราะว่า คนเรากำลังกรีดกรีดอยู่ใช่ไหม กรีดกรีดอยู่พอพักมือหน่อยเดียวฝนก็มาเลยไงตีสอง ก่อนตีสองเลยประมาณตีหนึ่งกว่านั่นแหละ ตีหนึ่ง พอเราตื่นมาก็ตีสองแล้วดูเรดาร์โหเต็มเพียบ ได้หรอก เห็นไหมถ้าหยอดไม่ทันมันจะเป็นสีขาวงั้นเลยค่ะ จะแห้งจะแห้ง ตกหนักแล้วก็ตกนานไม่ได้ตกมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆก็ตกหนักเลย เห็นไหมขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว สามหลังไม่มีใครอยู่เลยปล่อย ปล่อยไปเลย นี่แหละ มานี่อีกเลยเนี่ย แห้งหมดแล้วตรงนี้ อีกแล้ว ไหนไอ้ดำรอดไหมดำอ่ะ ไม่รอดเอาไปฝังเลยไป มันรอดไหม มันรอดไหมมันกินยาหรือยัง
พายุเข้ากี่วันเนี่ย
ไม่รู้
ดูเรดาร์
ไม่เห็นมันบอกอะไรเลย
อยู่ก็ตก
อยู่ๆก็ตกมาเลย ไหนไปทางไหนอีกแล้วไอ้ดำ
ยืนอยู่นี่แหละเมื่อกี้
กินยายัง
กินแล้ว
สดชื่นกว่าก่อนไหมนู่น อยู่นมปิตราตีโต
นมมาจ้าง่ายจะอุ่นเถอะ
เงินนี้ไม่อยากไม่หิวเอามาจากวัดยังกินแค่อันเดียวเอง เอาไว้ในตู้เย็นอยู่แหละ
มีฝนไหมวันเนี้ย
ไม่รู้ แม่เมื่อคืนนี่ตื่นมาประมาณตีสองดูนะฝนโอ้โหแม่งมาจากนี่นี่นี่มาตรงนี้เลย
อืม
เต็มเต็มเลยมาจากเขมรเต็มเต็มเลยมันแยกอันอันก้อนใหญ่มันไปทางพัทยา
อันนี้ก็ตก
ก้อนเล็กมันมาทางนี้ ดำมึงไปหามึงไปหากินยาหญ้ามันมันไม่มีหญ้าให้กิน
มันมันชอบกินหญ้าเลย
ก็หญ้าหญ้าอะไรมันเป็นยาของมันไง
อ๋อ
ก็ไม่เห็นบอกที่เคยคุยบอกว่าคนจะตายเพราะโรคมะเร็ง หมอไม่รับแล้วใครก็ไม่รับแล้วแล้วมันก็ กลางคืนกลางคืนเอานอนในบ้านกลางวันเขาก็ให้ไปนอนเหมือนเหมือนที่ปลูกเล่นอยู่ตรงที่ยายโหนอยู่อย่างนั้น
คนคนน่ะนะ
คน แล้วมันก็นอนทำใจมันจะตายอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
หมาวิ่งมาจากไหนไม่รู้มากินหญ้าไอ้หญ้า ขาตุ๊กแก กินกินเอากินเอาแล้วมันก็ไปอ้วก หมาโซซัดโซเซเหมือนไอ้ดำอย่างเงี้ย
อืม
ผอม อ้วก เออวันหนึ่งก็จบมันก็ยังไม่กินมันยังไม่ให้พ่อมันไปถอน
อืม
เออพ่อ สักพักอีกเอาอีก วันหลังมาวิ่งอีกเหมือนหมามาบอกอะ
อืม
ดูจากโทรทัศน์ช่องเก้าหรือช่องเจ็ดนี่แหละเมื่อหลายปีแล้วตั้งแต่ตะเปิ้ลอยู่
อืม
ทีนี้ วันหลังมามันกินอีกกินตรงนั้นแหละ
อืม
พอวันที่สามมากินอีกมันก็เลยบอกพ่อมัน บอกพ่อ ถอนเอายาตรงนี้ยาตรงนี้ไปต้มให้ผมกินหน่อยสิ ลองกั้นหายใจแล้วก็ถอนเอาสักกำหนึ่ง เต็มเต็ม กำทีเดียวกำหนึ่งแล้วก็สุกมา
อืม
พ่อมันไปทำให้ กินหมด หม้อหนึ่งลูกเขาเริ่มกินข้าวได้
อืม
เป็นลูกผู้ชายยังไม่มีเมีย
อืม
เริ่มกินข้าวได้ข้าวหม้อที่สองลุกขึ้น
อืม
พ่อพ่อเขากำลังแม่เขาพี่น้องเขากำลังทำอะไรให้อยู่หลังบ้าน
อืม
มันอยู่หน้าบ้านมันมีกระต๊อบ
อืม
ยายลีมันลุกเดิน
อืม
เดินอ้อมก็อ้อมแล้วมันเดินทำอย่างเงี้ยเขาถ่ายให้เห็นเลยนะเขาทำกราฟิกให้ดูไหมมันเดินจับของมัน
อืม
เดินจับของมันอยู่งั้นแหละอืม เขาทำให้ดูนั่งดูอยู่กับตะเปิ้ลเคยบอกยายอยู่
แล้วมันตายไหมทีนี้
ยัง อยู่ทุกวันนี้
เหรอมะเร็งเหรอ
เออ ทีนี้
ยาผีบอก หมาบอก
ยาหมาบอก
อืม
มันไม่ใช่ผีบอก ทีนี้ พ่อเขาตกใจไอ้น้องสาวมันลงวิ่งวิ่งน้องสาวมันว่าจะเอาข้าวด้วยอะไรเลยมาให้มันกิน มาเห็นพี่ชายเดินนั่งร้องไห้เลย
อืม
แล้ว เนื้อมันก็เริ่มแบบมี มีเนื้อมีหนังมีอะไรกิน มันกินหมดเก้า เก้าหม้อ
อืม
ไปเห็นหญ้านั่นตรงไหนมันก็ถอนพ่อเขาอะกั้นหายใจแล้วก็ถอนเอามาให้กิน
อืม
ลูกเขารอด
อืม
ฉันบอกหลายคนแล้วนะ
ต้นอะไรนะ
ยาทุกอย่างที่หมากินน่ะ หมากินตัวไหนก็คือตัวนั้นคือยา แล้วออกรายการน่ะตอนนั้นออกรายการมัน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 ดีแล้วแต่ผมมันยังไม่ขึ้น
อืม
ผมมันยังไม่ขึ้น ผมมันมันบอกว่าผมมาตายแล้วเกิดใหม่เพราะหมาตัวนั้น
อืม
แล้วเขาก็ไอไอไอ ไอจัดรายการถามบอกหมายังอยู่ไหมผมยังหาหมาไม่เจอ
อืม
หรือเขาจะมาจำแลงให้ผมเห็นก็ไม่รู้นะ หมดเงินไปหมดนาหมดไร่อะ
มาหายเพราะยาหมา
อะไรก็ไม่หายหมดทุกอย่าง มาหายเพราะยาหมาบอก
อืม
มันบอกต่อไปถ้ามันหายจริงหายหายขาดนะ มันก็จะไปหาเงินมาไถ่เอานาพ่อแม่มันไม่รู้ทุกวันนี้มันไถ่เอามาคืนหรือยังไม่รู้ ไถ่เอานาพ่อแม่มันมาไว้คืนแต่คนที่ขายอ่ะเขาบอกว่าถ้ามีเงินก็มาเอาคืน มันบอกว่ามันถ้าหายอ่ะมันจะไปหาทำงาน แล้วจะเอานาคืน ก็ไปหาหมอแล้วเนาะ
อืม
หาหมอหมอก็บอกว่าไม่เอาแล้ว หมด
จะตายแล้วเนาะ
เออหมดแล้วหมดไอ้ยาคีโมงคีโมก็ไม่มีแหละเหมือนอ่อมอะ
อืม
ทุกโดสแล้วอะ
อืม
ให้ทุกโดสแล้วไม่หายอะ ให้มากลับบ้าน บอกยายตั้งหลายรอบแล้วตัวหมาเห็นหมากินยานี่แหละยามันมันเดินหายากินมันไม่มี
อืม
มันเดินที่มันเดินไปส่องๆอ่ะมันหายามันมันยังไม่เจอ
ดูพายุหน่อยดิ
ฉันถ่ายคลิปอยู่ บอก ก็ดูมันไปยืน ดำข้าวยัง กวักหู อันนี้กินข้าวยังมากินข้าวแล้ว
กินแล้ว กินแล้วต้มพะโล้เลย
กินได้ไหม มาเร็ว มึงถ้ารอดงวดนี้มึงก็น่าจะรอดแล้วเนาะ สองรอบแล้วงวดงวดต่อมาก็คือไปแล้วมั้ง ทำไมมึงลำบากกับเพื่อนแท้ มาเร็ว